สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ เฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์เข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปี 2567 สอบเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2567 คำถามข้อที่ 23 กำหนดให้ A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ 5 หน่วย นำรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสดังกล่าวมาตัดมุมทิ้งนะมุมนี้มุมนี้มุมที่จุด D มุมที่จุด C ทำให้ได้เป็นรูปแปดเหลี่ยมด้านเท่าดังรูป จงหาพื้นที่รูปแปดเหลี่ยมด้านเท่านี้ ตัวเลือกที่ 1 125 คูณรูท2ลบด้วย 125 ตัวเลือก 2 100 คูณรูท2ลบด้วย 100 ตัวเลือก 3 75 คูณรูท2ลบด้วย 75ตัวเลือก 4 50 คูณรูท2ลบทิ้งด้วย 50 ข้อสอบนี้ก็นำมาจากเว็บ Math for You นะก็ขอบคุณเจ้าของเว็บด้วย ให้สามเหลี่ยมสีเหลืองนะ BEF ตัวนี้ยาว x นะ ตัวนี้ก็ต้องยาว x ด้วย ตัวนี้ยาว x นะตัวนี้ก็เหลือ5ลบ 2x นะอ้างเหตุผลเรื่องสมมาตรเลยนะ โดยทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะ x กำลัง2บวก x กำลัง2มีค่าเท่ากับ5ลบ 2x ยกกำลัง2กระจายสูตรนะ จัดรูป นะ ย้ายข้างมาอยู่ข้างเดียวกันนะ ใช้สูตรนะ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac หารด้วย 2a a คือ 2 b คือลบ20 c คือ 25 แต่เนื่องจากนะ x จะต้องน้อยกว่า 5 มันก็เอาแค่เครื่องหมายลบตัวนี้ คำนวณแล้วได้เป็น5ลบ5รูท2ส่วน2ถัดไปพื้นที่รูปแปดเหลี่ยมด้านเท่าพื้นที่สีเขียวก็เท่ากับ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส5คูณ5ลบทิ้งด้วยพื้นที่สีเหลือง4ชิ้น นะ พื้นที่สีเหลืองเนี้ยนะแต่ละชิ้นก็คือสามเหลี่ยม1ส่วน2คูณฐานคูณสูง นี่ไง1ส่วน2คูณฐานคูณสูง x กำลัง2มี4ชิ้น จัดรูปคำนวณแล้วนะ เราก็เอา 2x ที่มาจากสมการที่ 1 มาแทนนะและแทนค่า x ที่หาได้ คำนวณแล้วนะได้ว่าพื้นที่สีเขียวนะพื้นที่รูปแปดเหลี่ยมด้านเท่ามีค่าเท่ากับ 50 คูณรูท2ลบด้วย 50 คำตอบก็เป็นตัวเลือก 4 พบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ